สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง วันนี้เรามีเรื่องที่ชาวราศีเมถุน หลายคนอาจจะกำลังกังวลใจอยู่ นั่นก็คือ มิถุนดวงตก ใช่ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีข่าวลือ ข่าวเมาส์หรือแม้แต่ประสบการณ์ตรง ที่ทำให้ชาวเมถุนหลายคน รู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันมันติดขัดจังวะ แต่อย่าเพิ่งแพนิคกันไปนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้มาปล่อยข่าวร้ายอย่างเดียวแน่นอน เรามาพร้อมกับ 5 เคล็ดลับเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ที่จะช่วยให้ชาวเมถุนทุกคน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนจากดวงตกเป็นดวงปัง บอกเลยว่าเคล็ดลับเหล่านี้ทำตามได้ง่าย แถมยังช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เคล็ดลับที่ 1 สติมาปัญญาเกิด ข้อนี้สำคัญมากมากๆสำหรับชาวเมถุนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ความฉลาดและความสามารถในการปรับตัว แต่บางครั้งเราก็อาจจะคิดเยอะเกินไป คิดวนไปวนมา จนทำให้เกิดความเครียดและความกังวลโดยไม่จำเป็น ช่วงที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีเนี่ยแหละค่ะ คือช่วงเวลาที่เราต้องดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุด หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรอ หรือมีอะไรที่เราสามารถควบคุมได้บ้าง ลองหากิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลายและมีสติมากขึ้น เช่นการทำสมาธิ โยคะ หรือการออกกำลังกายเบาๆ การอยู่กับธรรมชาติก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ลองไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือไปนั่งริมทะเล ฟังเสียงคลื่นซัด ก็จะช่วยให้จิตใจสงบขึ้นได้เยอะเลยค่ะ จำไว้เสมอว่า สติมาปัญญาเกิด เมื่อเรามีสติ เราก็จะสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมากขึ้นด้วยค่ะ เคล็ดลับที่ 2 ปรับเปลี่ยนมุมมอง มองโลกในแง่บวก ชาวเมถุนเป็นคนที่ชอบคิดวิเคราะห์ ชอบตั้งคำถาม และบางครั้งก็อาจจะจมอยู่กับความคิดด้านลบมากเกินไป ช่วงที่ดวงไม่ดีก็ยิ่งทำให้เรามองทุกอย่างเป็นปัญหาไปหมด แต่รู้ไหมคะว่า ทุกปัญหาย่อมมีทางออก และทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส สิ่งสำคัญคือเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองของเรา มองโลกในแง่บวกให้มากขึ้น ลองมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น หรือเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองหากิจกรรมที่ช่วยให้เรามีความสุข และมองโลกในแง่ดี เช่นการดูหนังตลก การฟังเพลงสนุกๆ หรือการอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ การพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว ก็จะช่วยให้เราได้ระบายความรู้สึก และได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างด้วยค่ะ ลองเปลี่ยนจากทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับฉัน เป็นฉันจะเรียนรู้และเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร เชื่อเถอะค่ะว่าเมื่อเราเปลี่ยนมุมมอง ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน เคล็ดลับที่ 3 ทำบุญเสริมสิริมงคล การทำบุญเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยเงิน การทำบุญด้วยแรงกาย หรือการทำบุญด้วยการให้กำลังใจผู้อื่น ล้วนเป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเองทั้งสิ้น ช่วงที่รู้สึกว่าดวงไม่ดี ลองหาโอกาสทำบุญตามกำลังศรัทธา อาจจะไปทำบุญที่วัด บริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล หรือช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าเรา การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำครั้งละมาก ทำน้อยๆ แต่ทำบ่อยๆ ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้การทำบุญทางใจก็สำคัญไม่แพ้กัน การปล่อยวางความโกรธ ความเกลียด หรือความอิจฉา ก็เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ การให้อภัยผู้อื่น และการเมตตาต่อสรรพสัตว์ก็เป็นการสร้างกุศลให้กับตัวเองเช่นกันค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าทำดีได้ดี เมื่อเราทำบุญเราก็จะได้รับผลบุญกลับมา ไม่ว่าจะในรูปแบบของความสุข ความสำเร็จ หรือความโชคดีก็ตาม เคล็ดลับที่ 4 จัดบ้านปรับฮวงจุ้ย บ้านคือที่ที่เราใช้เวลาอยู่มากที่สุด การจัดบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ และถูกหลักฮวงจุ้ย ก็จะช่วยเสริมพลังงานดีๆ ให้กับชีวิตของเราได้ ช่วงที่รู้สึกว่าดวงไม่ดี ลองสำรวจบ้านของเราดูว่ามีอะไรที่รก รุงรังหรือชำรุดบ้าง จัดเก็บของที่ไม่จำเป็นทิ้งไป ซ่อมแซมสิ่งที่เสียหาย และทำความสะอาดบ้านให้สะอาดเอี่ยมอ่อง นอกจากนี้การปรับฮวงจุ้ยก็เป็นอีกวิธีที่น่าสนใจ ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ การเลือกสีทาบ้าน หรือการหาของมงคลมาประดับบ้าน เพื่อเสริมพลังงานที่ดีให้กับชีวิต ตัวอย่างเช่น การวางต้นไม้ในบ้านจะช่วยเพิ่มความสดชื่นและพลังงานธรรมชาติ การแขวนภาพมงคลจะช่วยเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต หรือการวางคริสตัลจะช่วยกระตุ้นพลังงานด้านบวก เชื่อเถอะค่ะว่าบ้านที่ดีมีพลัง เมื่อบ้านของเรามีพลังงานที่ดี ชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วย เคล็ดลับที่ 5 ดูแลสุขภาพกายและใจ ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะสุขภาพกายและใจที่ดี คือพื้นฐานของชีวิตที่ดี ช่วงที่รู้สึกว่าดวงไม่ดี เรายิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และหากิจกรรมที่ช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียด เช่นการฟังเพลง การดูหนัง หรือการทำสปา นอกจากนี้การดูแลสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้กัน พูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัว ระบายความรู้สึกออกมา อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว หากิจกรรมที่ช่วยให้เรามีความสุข และรู้สึกดีกับตัวเอง ลองหากิจกรรมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน เช่นการเรียนทำอาหาร การเรียนภาษา หรือการเรียนดนตรี การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เชื่อเถอะค่ะว่าสุขภาพดีไม่มีขาย เมื่อเรามีสุขภาพกายและใจที่ดี เราก็จะมีพลังในการเผชิญหน้ากับทุกปัญหา และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 5 เคล็ดลับเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีสำหรับชาวราศีเมถุน หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมว่าดวงดาวมีอิทธิพลต่อชีวิตเราก็จริง แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกและกำหนดชีวิตของเราเอง ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงไม่ดี ก็อย่าเพิ่งท้อแท้หรือสิ้นหวัง ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันดูนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเรามีความพยายามและตั้งใจจริง เราก็จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และเปลี่ยนจากดวงตกเป็นดวงปังได้อย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องปาเซนส์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์แบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย